มาแปลใครจะได้หมุนก่อน
ฮึบโอ้ มาเลยค่ะ
ปั๊บ
หาในแม่หาในแม่หาในแม่หาหาหาไปหาไปหา
ปั๊บปั๊บ อับปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้
มีข่อยบ่ได้ซ้ำโอ้ยเบิด
ได้ค่ะ
ไป
สิทธิ์แล้ว
มันสิตายหาคือตายเคิง
ถ้าเบิ่ง
อือเอ๊บขอห้าไม่ห้าก็สี่สามสองหนึ่งว่าแล้วโอ้ยเบิดเปียพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาเลยค่ะสีเขียวโอกาสได้อยู่ โยนให้เข้าค่ะ ยังไม่เข้าอย่าเรียก
ไปเถอะเธอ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 ได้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 
ปั๊บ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  โอ้ท่องเรียนได้หา
ห้า
เอามาเลยค่ะห้าลูกเลยค่ะ
หาลูกหยุมขึ้นมาสาม
สาม อีกสอง
อ่าโยนเลยค่ะสีฟ้า เข้าค่ะจิ้มจิ้มก่อน
จิ้มก้อนเรียน
ดีให้จิ้มก่อ้น
โอ โอ้
นี่
ใจเย็นลูกพี่โอ้ข่อยได้ซีเด้อค่ะข่อยหมุนถ่ายท่องเรียน
โอ้ยเสียดายจัง โอ้ยเข้า
โอ
สีแดง
้
เก่งแท้ เก่งแท้หวนแล้วหวนแล้ว
เข้าโอ้ยเสียดายเด้
ไม่เข้ามาค่ะยายแปรรอต่อเลยจ้ะ
หมุนแล้วนะคะได้สี่ค่ะ
สี่จ้ะ จกมาสี่จ้ะ
จกสี่ค่ะ
สี่ขอสี่ขอสี่
มาเลยค่ะ ปึ๊บเอาใหม่ค่ะเร่งดีๆ
อ้าว
เอาใหม่ค่ะ
โอ้
ไม่เข้าค่ะ
เธอโยนแรงเกินไป
โอ้ยถามปรมาจารย์ค่ะ
ค่อยๆ
เออเห็นไหม
เห็นไหมฉันบอกว่าให้ค่อยๆนั่น
ค่ะ
ขอได้ขอห้าอยากได้ห้าอยากอยากได้สี่ห้า
ก็มาหมุนหาข่อย
โอ้
ว้ายได้สี่อยู่ สอง สามสี่
โยนเลยค่ะ
อุ้ยเสียดายดิวะ
ปาดปรมาจารย์ข่อยคือย้อนเข่าแถวะ
อุ้ยคือว่าเข่าอะ
ปาด
โอ้
โอ้ถ้าโยนค่อยเกินไปโอ
ย โอ้ยได้ลูกเดียว
้
เข่าลูกเดียว
อ้าวสิมาแต่หนึ่งโอ้สองใครอยู่ได้อยู่
โอ้ยได้หลายๆเข่าเทละลูกหนึ่ง
หมุนหาข่อยรถ นั่นมันนี่มันเป็นหยังวะ โอ้บ่ได้สแต็กจักอันท่องเรียน
ไม่ได้
หนึ่ง
หนึ่งไป
ได้หนึ่ง
เอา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 
โอ้ยหน่อบ่เลี้ยงจากเทีย
ห้าจอดจักเทียนสี่ค่ะ
สี่พะนะป้า
ปาดข่อยคือขี้ไล่แถววะ
แก่ขึ้นได้หลายแท้วะ ได้สี่สี่ลูก
โอ้ยอีหยังวะ
โยนเลยค่ะ เข้าค่ะ
อู้ อู้อู้อู้
อย่าเลี่ยนหมูรอเลยค่ะ เอาไปค่ะสีแดง
โอ้ ได้เท่าไหร่คะนั่นห้าแล้วฉันได้ห้าแล้ว
ใจเย็นอย่าเลี่ยนใจเย็น
สอง สี่
โอเค
ห้า
มาค่ะ
เข้าลูกเข้า
โอ้
โอ้
แดง
แดงไป
ก่อนก่อนเดี๋ยวมันหลงจ้ะ โอเค
โอ้ยสีแดงบ่มีบ่ดึกก็ได้หรอกเนาะค่ะเนาะ
บ่มี บ่มีกับบ่ดึกค่ะ
ค่ะดึกแต่ลูกนี้ค่ะ
บ่สอบมือ้
โอ
ชมพูเพิ่นว่าบ่สอบเพิ่นว่ามันเก่งอยู่แล้ว
เหลืองเด้อค่ะเด้อเข้าเด้อลูก โอ้ย
ได้สี่ค่ะ
ค่ะ
เข้าลูกโอ้ยบ่เข้าซ้ำ
<laughs> มันคือโพดแท้มนุษย์นี่
อย่าเลื่อนหมุนจ้ะ
ขอห้าขอสี่ขอห้าขอสี่ขอห้าขอ
นั่น ขอเบิ่งทางมันกันนะมันไปทางใด
หนึ่ง
หนึ่งค่ะยายเลี่ยน
โอ้ยได้หนึ่งพะนะ
เอาคอยเป็นอย่างมือนี่เลี้ยนเดียว
สีจิบเลยยายเลี่ยน
โอ้ยนัว
ป้าเธอเข่าเสย
เขาเป็นหยัง
เข้าลูกโอ้ยลูกเดียวกับว่าเข้าน้ำเขาได้ลูกเดียวเฮ้ยได้เดียว
เจ้าได้เท่าไหร่ ได้หนึ่ง เอา ด้านตายจะได้เรียนในเรือนอ้าวสี่
ป้าได้สี่พะนะ
มันคือโผดแท้ข่อยเป็นยังไงข่อยคือย้อนบ่หมานมือเนี่ย สี่นะคะ
ป้าดเข้าเสย ได้เบิดซะเนาะแปรได้เบิดซะเนาะ
ยายเลี่ยนหมุนรอจ้ะ
ชมพู่ข่อยอึข่อยซะ
ตึงขอให้ได้หลายๆขอให้ได้หลายๆ
อ้าวพูดแล้วว่าไปทางไหน
โอ้ยตายแต่หนึ่ง ได้หนึ่งพะนะเอา
ย้อนไปวัดแล้วแต่สิเฮ็ดไปได้เดี๋ยวนี้
โอ้ยโอ้สบายเด้
เข้าเสยหนึ่งค่ะ
โอ้ย จะเป็นย่านห้องเรียน
ขาได้หน่อยให้หน่อยขาดได้หน่อยให้หน่อยขาดจะได้ห้าได้สี่ตายแต่หนึ่งนี่ละ
เหลือง
เข้าไหมลูกโอ้
เขาอีหลีแหละไปหาเหลืองสีค่ะ
ยยังเซ่ไปหาอยู่ได้นายเถอะเนาะ อืม มาถอสี่หานี่ไปใส่สี่หานี่คือบ่ได้เนี่ยโอ้ย
เอามันแล่นไปตายทั้งไหนบัดนี่
ได้แต่หนึ่ง
โอ้ยอือ
ได้แต่หนึ่ง
สีแดง ไม่เข้าจ้ะ
เอาคอยเป็นหยังท้องเรียน
สีเขียวไม่มี
หนึ่งคือกัน
มา
ค่อยได้หนึ่ง โอ้ยบ่ได้ดอก ได้สีแดงเบิดลูกแล้ว
เจ้าเจ้าไอ้แห้งไหลคอยตกใจอ่าห้าสี่
โอ้
จะได้หรือเปล่า
โถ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  ป้าได้สาม่
แม มึงนี่
ได้แดงหมด
โอ้มีสีแดงอยู่ค่ะยายแป้
จกมาหาที่แตกยังสีแดงอันเนี้ยเอ้าแดงก็แดงโอ้
โอ้แดงได้
เอาเลยเรียนหมุนมันบ่มี
มาหาดูหาดูหาลูกดูหาถึงสี่ก็ได้สามก็ได้
โอ้ย
มึงอยากูจะเอาอะไร
เขีย
เดี๋ยวข่อยบ่มี
เอามาเบิร์ด
ที่
ได้เท่าไหร่เมื่อกี้
ได้สี่จกมาสี่โอเคพอแล้วโยน
ได้สี่โอเคค่ะ
ม
สีเขียวไม่มีเอาออกีจ้า
มีสีชมพู
สม
มีสีชมพูเดียวจ้า
ข่อยบ่ได้จะมาหมุนไหมเร็วๆโยนหมุน
ยายเหลียจังว่ายอดนี่อย่าง
ตั้งไปเฮ็ดไปทั่วตีบทั่วแดนเขา อือโอ้โหหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งกับสิมีหมังมาบัว
มี
บ่ได้อยู่
โอ้เอายุ่นนั่นเห็นบ่ได้แล้ว
โอ้ ยบ่ได้อีกแล้ว
ฮ่าฮ่า
เอาก็เทีย
โอ้ยยายแปรมีสิทธิ์ค่ะ
อืม
ปวดเบิด
ป้าดเจ้าคือได้หาวะข่อยคือบ่ได้พอหาจักเที่ย
โอ้ย
ยายแปรเอาอีก ยังไม่ครบค่ะ
โอ้หาบวกสิค่ะ
แม่น
อย่าว่าอย่ามาเป็นมาม่าข่อยเด้อโอ้ย
สีฟ้าใช้ได้อยู่ อุ้ยเขาอีหลีแม่นนี่เบิดคักๆบัดนี้ละแปรเอ้ย
โอ้ย
หมุนด้วยถาก็เด้อ หาแน่แม่หาแน่แม่สี่ก็ได้หาก็ดี
สี่ค่ะ โอ้ได้อีหลีท้องเรียนสี่
เออเอามันป่านนี้แล้ววะแต่ว่าลูกบอลนี่สิได้บ่
ว้าวหนึ่งเอาขึ้นมาเอง
บ่มีเขียว
เอามาเยอะๆเลยค่ะ
เอาขึ้นมาเทียเดียวหยุมมา
เลี้ยงได้อยู่ โอ้ยบ่ได้ทำว่าศูนย์จะนอศูนย์
เหลืออีก สอง
ส้มผู้ได้อยู่ อย่าล้มโอ้ยนอ
อีกลูกหนึ่ง
ศูนย์เนี่ยสีฟ้ากันนี่
เล่นไปค่ะ
เข้าเด้อ มันก็ว่าเข้าอีกเดียว เขาจะเทียดิ
มันเป็นจังได้
เขายากเขาแค้นโพด สาอาปาได้หา หาล
จบเลยูค่ะ
ก ปาดหาลูก
ว่ามีสีเจ้าของแจ็คหน่วย เดี๋ยวค่ะกรรมการเอาสีชมพูใส่ให้หน่อยค่ะสีชมพูกับสีเหลืองค่ะ
สี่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 
เอาสีอันอยู่โต๊ะเก็บใส่ด้วยค่ะ
ได้หนึ่ง
อยู่โต๊ะเก็บใส่ด้วยสีเหลืองเก็บใส่ด้วยค่ะ
เออได้จะหนึ่ง
จะได้หยังได้หนึ่งเอาแม่
ได้หนึ่งอ่ะ
สีเหลือง
โอ้
เข้าดู
จบ
ว่าเข้าอีกแล้ว
จบเกมสักทีเรียนเอ้ย
เอาสีเหลืองใส่ด้วยนะคะ
มันน่าสิเข้าให้อยู่เด้เดี๋ยวเนี้
ได้ถ้าโอ้ยสวง พ่อไปค่ะ
สอง
จ้ะโอเคจ้ะ
หมุนก่อนนะหมุนถ่าเลยเด้อ
เออหมุนโหลด อือ อุ้ย
ไม่มี มากันยังเรียก
สอง
ค่ะ
นั่นค่อยได้ลืม โอ้มี แต่เป็นหยังคือมาเก็บมาเทียเดียวก็ว่า
เข้าไหมลูกเข้า เออได้แล้ว
โอ้ย
เขียวบ่ได้
มาค่ะยายแปร
สามค่ะ
จ้ะรับไหมจ้ะสีเหลืองเจ๊อยู่
เอาเอาให้ได้
เอาให้ได้
นั่นจบ
ไว้แล้วนะจบ
จบท่อได้ท่อ เอาให้มันได้หลายๆลูกรู้จักหาลูกพุ่นอ่ะ
ว้าว
มึงจะอยู่ได้หายเลย
กลับมาเลยค่ะหาค่ะหา
โอ้ย
กลับมาเที
ด้วยค่ะ
หาลูกสิ
ยเดียว
หาลูกสิ้
โอ
โอ้ยบ่ได้จากลูก
สี่
อีกหน่วยนึงค่ะ
โอ้ยบ่ได้อีกแล้วเปีย
ได้หน่วยเดียวนั่นละ เลี้ยงดีๆได้ลุ้นรางวัลเลย
โอ้ ยโอ้ยเสียดายเด้
เอาข่อยหมุนไปเหอะ
บ่ได้ซ้ำลมพัดหนีไปทางอื่น
หมดแล้วค่ะเพราะว่ายายแปร
โอ้
แล้ว
ได้ห้ายายเลี้ยง
อย่าเรียนได้ห้า
ยายแปรก็ต้องได้สี่ค่ะเพราะผิด เอามาเลยค่ะห้าเลยค่ะ
สี่
ปึ๊บโอ้สี่ค่ะสี่เอาออกกันหนึ่ง
สี่
โอ้ได้หนึ่งลูกอยู่ค่ะ
มันลมค่ะอ๊บ
ลมมีหลีค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะเด้อ
ขาก่อนเอาอย่างนี้ก่อน
หมุนล้อก็เด้อค่ะหานี่แม่
หนึ่งเอารถ
ตายแต่ตะหนึ่งนี่ละ แต่วันหนึ่งก็สิได้
แต้ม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 
บ่ได้ซ้ำ
จอดจอดลูกหาสิ
สีชมพู ได้สี่พะนะ
สีที่เป็นหยังอยู่ใส่สีเหลืองนี่มันคือเอายากแท้
บ่ได้จักอัน
หากะหาเด้อมือเนี่ยเสียวหาลูกพุ่นอ่ะหาลูกแต่ว่าต้องเลี้ยงเบิดทั้งหา โอ้ยได้ดึงอีกแล้วว่าอยากเว้าหลาย โอ้ยได้สีไฟตั้งหากบ่ได้ดอกลูกเดียวก็ยังบ่มีหวังเลยนี่
สามค่ะ
เออ
ดีๆค่ะคนดีๆ ใครจะได้รู้รางวัล
ได้ไหมคะคุณ
ไม่ได้สักลูกค่ะเก็บไว้
บ้านคือกินยากแต่เหลี้ยเลี้ยงอย่างเดียวเลยเรียน
เลี้ยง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 
หนึ่ง
โอ้ยตายแต่หนึ่งมาศูนย์ให้เถอะน้อง
บ่แน่เด้หนึ่งอาจจะได้เด้โอ้จะเฮ็ดตาตีเป็นตายานแล้ว โอ้สี
สี่ค่ะ
สีกับว่ามีหวังดอกท่องเรียน
โอ้
บาดได้อยู่ตัวสีเหลืองอะน่ะ
เอาให้เข้าค่ะยายแปร
หากันมา หกกับ ห้าห้าห้า สี่ก็ดีว่ะ สี่ก็ดีเด้อสี่ก็ดี สองเอาไปได้จังลูก
โอ้ยกินยากใครค่ะสีเหลืองเนี่ย
สี่โอ้ยได้เหลียงอันหนึ่งอยู่
สาม
เอาให้เข้าค่ะ
เอาให้มันจบ โอ้
ตึงตึงจบเกมไอ้จบเกม
นะคะยายแปร ไปยายแปรค่ะต่อไปยายเลี่ยนจะได้ลุ้นเบอร์อย่างเดียว
ทองเหรียญ โอ้พอได้เท่าไหร่สาม
สามค่ะ
โอ้ยเออเอาไว้ซะขันสีนี่
โยนเลยค่ะ
บ่ได้สแต็กที่ใครโยขันอ้ายหมุนเถอะแม่
ได้อยู่
ยายเลี่ยนลุ้นรางวัลแล้วนะ
ตึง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 
เอาสีเหลืองใส่ให้ยายแปรสักสามหน่อยค่ะ
ทองเรียนจะได้หมุน
สี
เบอร์สี่จ้ะมา
ไปแม่เบอร์สี่
ตึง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 สี่อยู่ใส่สี่สี่สี่
นั่นแหละย่างไปบ่มีดอกมามานั่น
สาม ยี่สิบบาทบัตรที่ว่าได้ยี่สิบบาท
โอ้ย หัวใจข่อยสิไหวโอ้บาทเดียวข่อยนึกว่ามันเล่าได้ข่อยได้เบอร์หยังเรียนสี่
ยี่สิบก็ดี ยี่สิบก็ดี ตึงตึง
ให้ได้ลุ้นนะคะยายแปร
เข้า
โอ้ย ชีวิตข่อยนี่กูว่าได้แซ่แตกดอก
เข้า
เอาสีเหลืองใส่อีกเลย
เข้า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 
ต้องเรียนหนึ่ง
เบอร์หนึ่งยายเลี่ยนค่ะ
โอ้ ยเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ว้ายเด้อ ดึงดึง
ไปปะ
ดึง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 
ปะ ปะเมียบ้านเถอะบ่เอาแล้วล่ะ
ได้หาเลยได้หาเลยหาเลยหาเลย
ห้าร้อยไปแล้วสี่ค่ะ
มาเลยค่ะ
ตึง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 
เจ้าคือหมันแถววะ
มีเหลียงแจ็คหน่วย ยายเลียนเรามาลุ้นรางวัลอีกค่ะดาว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 
ตึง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 
สอง
คือหมุนเป็นแท้
บึ้ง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 ตึงตึงก็ตึงตึงตึง
ที่พอดเงินพี่น้องเอ้ย
ว้าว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 ได้
แล้ว
เจ็บโอ้ยอย่าเทียม
ลอยลอยลอย เออ
สามค่ะ
ลอยได้ลอยลอยลอย
มึงจะได้รุ่นน้ำมูได้อีเหลียงเหลียงนั่น
โอ้
เออเอาลงไปซะ
เออได้แล้วได้แล้วได้มีรุ่นมีรุ่น
อย่ามาพวกเขาเด้อ เอาใกล้ๆยืมมาใกล้ๆค่ะ
รุ่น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 เลยว่าสิเข้าว่าเข้า ว้าย
อีกด้วยนะคะ
เข้าแม่
โอ้ยเออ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 
ยายแปะไปน้ำหมาสีเหลืองเรามาดิ
ตึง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 
สอง
บ่ได้ดอกเขาได้สอง
ตายบัดนี้
เดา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 
แป๊บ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 
เดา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  เบอร์อะไรคะหนึ่งจ้ะ
เบอร์หนึ่งโอ้ย
ไปเข้ายายแปะ
สิจกสีเหลืองเอารถบ่เหรอโอ้ยเออ
ไปเลยค่ะ
เอาเรียนหนึ่ง
เรียน
ห้า
จะมาหมุนโอ้
ถ้าได้ สี่กับมาสามก็ดี
สองอีกสามมาแล้ว
ว้ายได้อีกแล้ว
สาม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 
เอามันเหมือนจะต้องเรียนมื่อนี้ข่อยบ่หมานดอก
ว้ายยี่สิบบาทมาอีกแล้วจ้า
สี่ค่ะ
โอ้มายายแปะ
เอาให้ได้เอาให้ได้ตั้งสี่ลูกนะเธอนะ
เหลือห้าสิบบาทยายแปะเราอย่ายอมแพ้โอเคหนึ่งลูกก็มีหวังค่ะ
มันสิหวังหยังแต่สองลูกก็บ่ได้แม่ค่ะ
ได้ได้มายายเลี้ยง
เออเอามันเบิดเรียน
เบอร์ห้านะคะ
ตึง
ตึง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  โอ้ เกือบมาค่ะยายแป้ ตึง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 สี่หน่วยค่ะยายแป้มามาเลย
โอ้
เอาให้ได้นะเธอสีเหลืองอ่ะ
เหลืองเอ้ยเหลืองเออเฮอ
มา
เอาให้เธออีกนะเอาให้ได้นะให้เข้านะ
โอ้ ยมันจะไปซ้าย
ยายเรียนหมุนเลยจ้ะ
นั่นเข้าแล้วเห็นบ่มีสิทธิ์แล้วเธอนั่นได้แท้
นั่น เออมีสิทธิ์ยี่สิบบาทมื้อนี่
ตึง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 
ห้าสิบบาทจ้ะห้าสิบบาทนะคะ
โอ้เต้เอาล้นขันเท่าใดก็เอา
ตึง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 
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งเบรกเบรก
ตึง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 ไปเถอะโอ้ได้อีหลีเอได้อีหลีได้อีหลีเห็นบ่ได้หาลูกเลยผู้เดียวเหมาหมดเลยวันเนี้ย
โอ้
วันนี้ฉันเหมาหมดเลยนะแปรนะ